สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้วครับ ช่องจอนนี่บายเกิน ทุกคนหลังจากที่เรามาถึงพะเยาเนาะอำเภอเชียงคำเราพักอยู่ตรงนี้2 วันละ หยุดการเดินทาง2 วันพักผ่อนให้เต็มที่ วันนี้ตื่นมาอากาศก็ร้อนอยู่นะ แต่ไม่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อทุกคน จุดมุ่งหมายของเราก็คือเชียงรายครับ เราก็แพ็ครถอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรตื่นเต้นระหว่างทางบ้างครับ จังหวัดเชียงราย ผมก็ยังไม่เคยไปเนาะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนบางคนจะหมดกับการตื่นเต้น เพราะว่าไม่มีสตรอเบอรี่กินนะทุกคนหน้านี้ บรรยากาศอยู่พะเยาทุกคน เรามาพักอยู่ห้องแบบนี้เนาะคืนละ 380
คืนละ380เจ้า
<laughs> ป่ะทุกคน เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ขี่รถมาได้ชั่วโมงกว่าเนาะจากพะเยาตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมวัดร่องขุน ก็คือ White Temple เนาะก็คือวัดขาวแหละ ที่ทุกคนรู้จักกันเนาะแต่มองจากข้างนอกนี่คือแบบสะดุดตาสวยงามมากเดี๋ยวเข้าไปกันนะครับ ที่จอดรถอ๋อนี่ไงที่จอดรถ ทุกคน เมื่อเช้านี้เรารู้สึกแบบ อิ่มกับการเดินทางนิดนึง แต่ว่า ตอนมาเห็นสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ ตื่นตะลึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วัดนี้ผมอยากมานานมากแล้วทุกคน แต่ ผมไม่รู้นะว่าเข้าไปข้างในเขาจะอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรืออะไรได้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันปีใหม่ก็ไม่เคยมา แต่ที่ขี่รถผ่านมาเมื่อกี้คือแบบโอ้โหสวยงามมาก
นักท่องเที่ยวเยอะด้วยเนาะ
นักท่องเที่ยวเยอะทุกคนฝรั่งแล้วก็มีพวกเด็กนักเรียนทัศนศึกษาหรืออะไรพวกนี้เยอะ เป็นแบบเป็นรถบัสเต็มไปหมดเลยนู่นนะ
ไปกันเลย
โอ้โหทุกคนอันนี้เป็นแผนที่เนาะ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละจุดแต่ละจุด นี่ที่เราขี่รถผ่านมาเมื่อกี้
จุดที่หนึ่ง
โอ้โหสวยงามมาก
จุดที่สองจุดที่สามสี่
ไป
แค่ทางเข้าสวยแล้วอ่ะ
โอ้ โห อันนี้วัดหรือว่าวังหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ยทุกคน มหัศจรรย์ขนาด
มีน้ำตกด้วยนะ
แต่ผมบอกได้เลยทุกคนทุกจังหวัดที่ผมผ่านกันมาก็คือร้อนทุกจังหวัด มีที่ไม่ร้อนก็คือบนดอยนะทุกคนครับ แต่ที่เชียงรายตอนนี้ก็คือแบบแดดนี่เปรี้ยงแบบแสบเลยอะ เราจะไปทางไหนก่อน เราวนทางนี้ก่อนเนาะ
หลายทางเยอะเกิน โอ้โห สวยมากพี่ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนั้นดิ
คนที่สร้างนี่คือเก่งมาก รายละเอียด เล็กๆน้อยๆคือแบบ perfect ขนาดทุกคน
พี่จอนนี่ดู
โอ้โห เฮ้ย
เหมือนใบโพเล็กๆเล็กๆเนาะ ใบโพสีขาว
สวยมาก สวยมากทุกคน
รอเลยเด้อ
อ๋อถ้าใครใส่ตรงนั้นได้
ไม่รู้ว่าทำไมมัน
ลองโยนลงไปดูสิ
เดี๋ยวจะย้อนลอง
ถ้าใครโยนลงไป
ข้างในนี้จะมีเหรียญทุกคน เหรียญที่คนโยนลงไปเนาะ
ชัดไหมคะ
ตั้งกระเป๋าแล้วเดือครับ ว่าไม่ขึ้นในส่ง
อู้
เข้าปะ
เก่งมาก
เข้าไหมคะ
เข้า
เอาไหมคะ
พ่อ นอน อุ้ย500เยอะอยู่
ไหมคะ
อู้
แม่น
แม่นมาก
ปีใหม่มือแม่นทุกคน
ลองดูนะ
เอาอีกไหม
พอแล้ว โหเราจะวนฝั่งไหนกันก่อนเนี่ย
อันนี้ไหม สวยมากสวยมากมาก โอ้โห จอนนี่ สวยจริง
ทุกคนดู ว้าว สวยจนขนลุกอีกแล้วครับทุกคน
เป็นวัดที่สวยมาก
มาแต่พี่ถ่ายรูปให้ โอ้ สวยมากสวยสุดขีด
กระจกเนาะ
โอ้โหนี่จะเป็นกระจกทุกคนแบบ เขาเอามาแปะ โอ้ยสุดยอดขนาด
นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ อันนี้สีเหลืองขึ้นมาดูสีเหลือง
สวยแบบไม่มีคำจะบรรยายอีกแล้วทุกคน มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
เรา ก็นักท่องเที่ยว <laughs> โห ไปเราเดินขึ้นไปในนี้ แล้วเราก็วนไปนู้นเนาะ
โอ้โห พี่ดูปลา
ตรงนี้ให้อาหารปลาได้
แต่ว่าตรงนี้เข้าไปไม่ได้เนาะ
ไม่ได้นะเขาปิดนะ
Están esperando que te tires, ¿eh?
โหแดดคือร้อนจัดอะ ไปเดี๋ยวเราเดินวนไปฝั่งโน้นดีฟ่า
Yeah.
ตรงนี้ก็จะมีบอกประวัติวัดร่องขุนทุกคนเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ แผ่นหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาไทย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นภาษาจีนด้วย
ใหญ่มากจนเราเดินเดินไม่ถูกอะเนาะ
ใหญ่ใหญ่จริงๆ เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ประทับใจ แสดงว่า ทางนู้นเป็นทางเข้า แล้วเราก็เดินเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปออกตรงนู้น
เราเข้าผิดทางเหรอคะ
โอ้โห ไม่ใช่เราเข้าถูกทางแล้ว เนี่ยแต่เดินเข้าไปทางนี้แล้วก็ไปออกตรงนู้นไง
อ๋อ
โอ้โหอันนี้แบบสวยสุดๆสวยมาก
โอ้โหใน GoPro ยิ่งสวยเนาะ GoPro ถ่ายเนาะชัดสว่างมาก
โหทุกรายละเอียดทุกคน จะเป็นกระจก ดู ยอด แต่ละยอดดิฝ่าจะทำได้อะ สวยมากสวยมาก ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเนาะต้องเสียเงิน ถ้าเราจะเข้าไปชม ข้างในนู้น เราต้องเสียเงินทุกคนปะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ จะเข้าไป
มีข้ามคืนไหมครับ มีให้เช่าด้านหน้า
โอ้ ครับ
ออกขวามือเลยครับ
ครับ ถ้าต่างชาติเท่าไหร่พี่
100 บาทครับ
ครับ ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาแล้วเนาะ ไปทุกคนเราเข้ามากันแล้ว ต่างชาติเสีย100เนาะปีใหม่เสีย100 บาท คนไทยเข้าฟรีครับ โชว์บัตรประชาชนเข้าฟรีได้เลย
ที่ไหนก็คนไทย ไทยปลอม
<laughs>
โอ้โห พี่จอนนี่โคตรสวย
สวยมาก โอ้ทุกคนผมพยายามจะถ่ายแบบให้นิ่งให้มือไม่สั่นเนาะทุกคนจะได้เห็นแบบ
พี่คะมาเดี๋ยวเป็นตากล้องให้แล้วก็เห็นพี่นี่
อ่ะ โอเคโอเคโอเค
โอ้โห มันแบบสว่างมันจ้าตาเนาะ คุ้มค่าเข้ามาก100 บาท
Ladies and gentlemen, welcome to White Temple.
อืม สวยมากๆ สวยมาก
สวยจริง
นักท่องเที่ยวก็หลายเด้อพี่น้อง
ไปทุกคนเดินเข้าไปกันเลยครับ โอ้โห อันนี้จะเป็นมือ อาจจะพากไม่เก่งนะครับทุกคนแต่ว่า ภาพนี้สวยแน่นอนครับ วัดนี้ โอ้โหถ้าถ่ายรูปตรงนี้เขาสวยมากอ่ะ One, two, three.
Thank you.
Is it okay? I can take another one if you want.
Ah, yes, okay. <laughs> But all the kids.
It's a little bit hard.
Yeah. So contrast.
One, two, three.
Thank you. Thank you.
ข้างในเขาห้ามถ่ายภาพทุกคน แต่ข้างในก็จะ มีพระพุทธรูปเนาะ เด็กนักเรียนมากันเต็มเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินข้างๆนี้เราต้องไปทางนี้ โอ้ยแต่ความร้อนนี่ผมบอกได้เลยวันนี้แบบ
เปรี้ยงมาก
เชียงรายอยู่ใกล้พระอาทิตย์นี่ไง สวยมาก ร้อนเนาะ ร้อนของแท้ ไปไหมเราจะถ่ายรูป ไปไหม ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วครับคน นั่งพัก
บอกได้คำเดียวว่าร้อน
ร้อน เฮ้ยแบบว่าร้อนแบบจี๊ดอะร้อนแบบเปรี้ยงเลยทุกคน ถ้าพวกผมร้อนขนาดนี้นะ ฝรั่งนี่คือ
ไม่
โอ้โหร้อน
หัวจนแบบห่อน
ร้อนจริงๆแบบแดดร้อนร้อนจริง
แดดแบบแดดเปียกมาดีเนาะ
โอ้โห ก่อนที่พวกผมจะมาถึงเชียงรายผิวขาวอ่องกันอยู่เลยพอมาถึงปุ๊บดำเลย
<laughs> เชียงรายเป็นจังหวัดที่สูงเหนือที่สุดใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่เหนือที่สุดของประเทศไทยแล้ว
เป็นจังหวัดที่เหนือที่สุดหรือเปล่า
จังหวัดที่เหนือที่สุดใช่ ไป
ไปทุกคนออกบอก
เดี๋ยวเราก็ออกจากวัดร่องขุน
ร้อนจริง
แล้ว เราก็ไปนั่งชุมนุม ว่าจะเอายังไงต่อเนาะ แต่วันนี้ พอก่อนกับแสงแดด ได้วิตามินดีเกินละวันนี้
พี่จอนนี่ไปนั่งตรงร่มๆ
ร้อนมาก พูดหลายคำแล้วว่าร้อนแต่ร้อนจริงทุกคน
สวยมาก
สวยจัด
ตรงนี้บอก
และแล้วเราก็ได้มา วัดร่องขุน
จังหวัดเชียงราย
เคยเห็นแต่อยู่ในแบบว่าโซเชียลอะไรพวกนี้เนาะ เห็นแบบดังมากมีคนแต่มา ฝรั่งก็มาใครๆครับก็พูดถึง วันนี้เราได้มาเห็นกับสี่ตาของเรา
แต่แบบว่านักท่องเที่ยวหลายอีหลีพี่น้อง เขาเจ้าก็เก็บเงินนักท่องเที่ยวคนละต่างชาติเนาะคนละ100คนไทยเขาฟรีพี่น้อง
ไป งั้น คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ แค่นี้ครับทุกคน ฝากภาพสวยๆ ไว้ให้ชมกันเนาะ
ถ้าใครมาจังหวัดนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมมาแวะ
เชียง
ชม บรรยากาศงามๆ
สุดยอดแน่นอน แบบ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ ดีชาวของการที่เขาก่อสร้างขึ้นมาเนาะ สุดยอดมาก ก็สมกับที่เป็นสถานที่ที่มีคนอยากมาเที่ยวแหละสวยจริงๆ โอเคครับทุกคน
แต่ว่าวันนี้เราสู้แดดไม่ไหว
วันนี้พอกระแดดก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ
ก็ยิ้ม
ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย